สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟังแล้วเก็ทช่องที่จะมาร่วมเปิดใจ และแบ่งปันความรู้ที่เป็นประโยชน์กับทุกท่าน วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากค่ะ
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ดวงชะตาเปลี่ยนได้ด้วยสติ หัวข้อที่หลายคนอาจจะสงสัยว่า ดวงชะตาที่เราเกิดมาพร้อมกันจริง ๆ แล้ว สามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่หลายคนคิดกันมาก บางคนอาจจะเชื่อว่า ดวงชะตาเป็นสิ่งที่กำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด แต่บางคนก็เชื่อว่าเราสามารถสร้างชะตากรรมของตัวเองได้ แล้วความจริงแล้วเป็นอย่างไรกันนะคะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องมองในมุมของการผสมผสานกันครับ ดวงชะตาในแง่ของสถานการณ์เกิด หรือจุดเริ่มต้นของชีวิตเราอาจจะเป็นสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้จริง แต่สิ่งที่เราทำได้คือ การใช้สติในการตอบสนองต่อสถานการณ์เหล่านั้น
ถูกต้องค่ะ สติเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เมื่อเรามีสติ เราจะสามารถสังเกตความคิด อารมณ์ และการกระทำของเราได้ และจากการสังเกตนั้น เราก็สามารถเลือกที่จะปรับเปลี่ยนได้ค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้เหมือนกับการขับรถ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถควบคุมการจราจร หรือสภาพอากาศได้ แต่เราสามารถควบคุมการขับขี่ของเราเองได้ เราเลือกเส้นทาง เลือกความเร็ว และเลือกปฏิกิริยาต่อสถานการณ์ต่างๆ
การเปรียบเทียบนี้เข้าใจง่ายมากเลยค่ะ และถ้าเราจะพูดถึงการใช้สติในการเปลี่ยนดวงชะตา เราต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเองก่อน การทำความเข้าใจว่าเรามีความคิด ความเชื่อ และพฤติกรรมแบบไหนที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จ
นั่นสิครับ หลายครั้งที่เราติดอยู่ในรูปแบบการคิดเดิมๆ โดยไม่รู้ตัว เช่น ความคิดที่ว่า ผมเกิดมาไม่ดี หรือครอบครัวผมไม่มีเงิน เลยไม่มีโอกาส ความคิดแบบนี้ถ้าเราไม่มีสติจะกลายเป็นข้อจำกัดตัวเอง
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดที่สติเข้ามามีบทบาท เมื่อเรามีสติ เราจะสามารถสังเกตเห็นความคิดเหล่านี้ และเริ่มตั้งคำถามว่า ความคิดนี้เป็นความจริงหรือเปล่า มันช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าหรือไม่ ถ้าไม่ เราก็สามารถเลือกที่จะเปลี่ยนมันได้ค่ะ
และการเปลี่ยนความคิดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เหมือนกับการออกกำลังกาย ยิ่งเราฝึกมากเท่าไหร่ กล้ามเนื้อจิตใจเราก็จะแข็งแรงขึ้นเท่านั้น
การฝึกสติที่พูดถึงนี้ทำได้อย่างไรบ้างคะ มีเทคนิคอะไรที่เราแนะนำได้บ้าง
มีหลายวิธีครับ วิธีง่ายๆ ที่ทุกคนทำได้คือ การฝึกสมาธิสั้นๆ สักวันละ 5-10 นาที โดยการนั่งเงียบๆ และสังเกตลมหายใจ นี่จะช่วยให้เราฝึกการอยู่กับปัจจุบันขณะ
แล้วก็การเขียนไดอารี่หรือการทำ journal ค่ะ เขียนความคิดความรู้สึกลงไป จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของความคิดตัวเองชัดเจนขึ้น และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงจุด
ใช่ครับ และอีกสิ่งที่สำคัญคือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เมื่อเรารู้ว่าเราอยากไปทางไหน เราก็จะสามารถใช้สติในการเลือกทำสิ่งที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายนั้นได้
การตั้งเป้าหมายนี้ต้องเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้จริงนะคะ ไม่ใช่เป้าหมายที่ใหญ่เกินไปจนทำให้เราท้อแท้ ควรแบ่งเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่ทำได้ทีละขั้น
ถูกต้องครับ และในกระบวนการนี้ เราจะเริ่มเห็นว่าโชคชะตาหรือดวงชะตาของเราเริ่มเปลี่ยน เพราะเราเปลี่ยนการตอบสนองต่อสถานการณ์ เปลี่ยนการตัดสินใจ และเปลี่ยนการกระทำ
มันเหมือนกับเราสร้างโอกาสขึ้นมาเองเลยค่ะ เวลาที่เรามีสติ เรามักจะเห็นโอกาสที่เราไม่เคยสังเกตมาก่อน หรือสามารถใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีกว่า
ใช่ครับ และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าการสร้างโชคของตัวเอง เราไม่ได้รอให้โชคมาหา แต่เราสร้างสภาพแวดล้อมและความพร้อมที่จะทำให้โอกาสดีๆ เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น
แล้วเรื่องกรรมล่ะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าถ้าเราทำกรรมไม่ดีมา เราก็เปลี่ยนดวงชะตาไม่ได้ เรื่องนี้คิดยังไงดีคะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเรียนรู้และการชดเชยครับ ถ้าเราเคยทำผิดในอดีต สิ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้จากมัน และเริ่มสร้างกรรมดีใหม่ตั้งแต่วันนี้
ถูกต้องค่ะ และการมีสติจะช่วยให้เราไม่ไปทำผิดพลาดซ้ำอีก เพราะเราจะระมัดระวังในการพูด การคิด และการกระทำมากขึ้น
และสิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อเราเปลี่ยนพลังงานภายในตัวเราเอง คนรอบข้างและสถานการณ์รอบตัวก็มักจะเปลี่ยนตามไปด้วย เหมือนกับเราส่งสัญญาณใหม่ออกไป
ใช่เลยค่ะ การที่เรามีพลังงานบวก มีความมั่นใจ และมีความชัดเจนในสิ่งที่เราต้องการ มันจะดึงดูดคนและโอกาสที่เหมาะสมมาหาเรา
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความอดทน เพราะการเปลี่ยนแปลงไม่เกิดขึ้นข้ามคืน ต้องใช้เวลาในการสร้างนิสัยใหม่ และการฝึกสติอย่างต่อเนื่อง
และอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โต การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆในแต่ละวัน เมื่อสะสมกันไป จะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่
ใช่ครับ เช่น การตื่นเช้าขึ้นนิดนึง การออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ การฝึกสมาธิ หรือแม้แต่การยิ้มให้คนอื่นมากขึ้น สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ล้วนสามารถเปลี่ยนพลังงานของเราได้
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าดวงชะตาของเราเริ่มเปลี่ยนแล้วคะ มีสัญญาณอะไรบ้าง
สัญญาณแรกคือเราจะรู้สึกมีพลังงานมากขึ้น มีความหวังมากขึ้น และเริ่มเห็นโอกาสในสิ่งที่เคยมองเป็นปัญหา นอกจากนั้นคนรอบข้างอาจจะบอกว่าเราดูเปลี่ยนไป
แล้วก็การที่โอกาสดีๆ เริ่มเข้ามาในชีวิตมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ อาจจะเป็นการได้รู้จักคนใหม่ที่เป็นประโยชน์ หรือได้ข้อมูลที่ช่วยแก้ปัญหาที่กำลังเจออยู่
และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกภายใน เราจะรู้สึกว่าเรามีอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเองมากขึ้น ไม่รู้สึกเป็นเหยื่อของสถานการณ์อีกต่อไป
ก่อนที่เราจะปิดท้ายเรามาสรุปสั้นๆกันค่ะ ว่าการเปลี่ยนดวงชะตาด้วยสตินั้น เริ่มต้นจากไหน
เริ่มต้นจากการรู้จักตัวเอง การมีสติต่อความคิดและอารมณ์ของตัวเอง จากนั้นค่อยๆ ปรับเปลี่ยนความคิด ความเชื่อ และพฤติกรรมในทิศทางที่เราต้องการ
พร้อมกับการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ และการอดทนต่อกระบวนการเปลี่ยนแปลง
และอย่าลืมว่าทุกคนมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากจุดไหน เราสามารถสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้เสมอ
ก่อนจากกันวันนี้เราอยากฝากคำถามชวนคิดให้ผู้ฟังไปครุ่นคิดกันค่ะว่า หากคุณสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่งในชีวิตคุณได้ คุณจะเลือกเปลี่ยนอะไร และจะเริ่มต้นอย่างไร
คำถามนี้อาจจะช่วยให้เราเห็นทิศทางที่เราอยากจะไปได้ชัดเจนขึ้น และเป็นจุดเริ่มต้นในการใช้สติเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังนะคะ หากชอบเนื้อหาที่เราได้แบ่งปันกันวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องฟังแล้วเก็ทเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในตอนต่อไป
แล้วเราจะได้พบกันใหม่พร้อมกับหัวข้อน่าสนใจอีกมากมาย ขอให้ทุกท่านเป็นผู้มีสติ และสร้างดวงชะตาที่ดีงามให้กับตัวเอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกท่าน